สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy วันนี้นะคะรายการ Volley Crazy ก็มีบทสัมภาษณ์ของโค้ชด่วนดนัยนะคะ แล้วก็บทสัมภาษณ์ของน้องเพียวอัชราพรคงยศมาฝากกันนะคะ หลังจากที่ทีมสาวไทยซ้อมเสร็จแล้วนะคะ นักข่าวเขาก็ได้ไปสัมภาษณ์โค้ชด่วนดนัยนะคะ แล้วก็สัมภาษณ์น้องเพียวอัชราพรคงยศ ถึงความพร้อมของทีมเรานะคะ ก่อนที่จะเจอกับเนเธอร์แลนด์ในวันที่ 27 มิถุนายนก็คือวันนี้นะคะ เวลา 2 ทุ่มครึ่งนั่นเองนะคะ ซึ่งทางโค้ชด่วนนะคะเขาก็บอกว่าตอนนี้ทีมอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากกรมวิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งประเทศไทย ที่มาช่วยปรับสภาพร่างกาย แล้วก็ฟื้นฟูสภาพความแข็งแรงของร่างกายให้กับนักกีฬานะคะ ส่วนเรื่องของการฝึกซ้อมเนี่ยก็เป็นการปรับร่างกายซะส่วนใหญ่ และตอนนี้เนี่ยก็ถือได้ว่านักกีฬาเนี่ยมีการปรับตัวได้ค่อนข้างดีมากๆนะคะ มีการปรับสภาพร่างกายได้ดีขึ้น ฟื้นฟูร่างกายได้ดีมากขึ้นค่ะ ก็เรียกได้ว่าทีมของเรานะคะก็มีความพร้อมค่อนข้าง 100% เลยนะคะ ก่อนที่จะเจอกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในวันที่ 27 มิถุนายนนี้เวลา 2 ทุ่มครึ่งค่ะ ตามเวลาในบ้านเราเลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของน้องเพียวอัชราพรคงยศกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะพูดถึงทีมของเราว่ายังไงบ้าง ซึ่งน้องเพียวนะคะก็บอกว่าตอนนี้ทุกๆคนในทีมเนี่ยพยายามโฟกัสตัวเอง และพยายามโฟกัสทีมมากขึ้น และพยายามแก้ไขจุดบกพร่องนะคะที่มีในสนามที่ 1 แล้วก็สนามที่ 2 นะคะ ก็ตอนนี้แก้ไขจุดบกพร่องได้ดีมากขึ้นแล้วด้วยนะคะ เพราะว่าใกล้จะถึงวันแข่งเข้ามาทุกวันแล้วนะคะ น้องเพียวบอก สภาพร่างกายตอนนี้ก็เต็มร้อยมากๆเลยนะคะสำหรับน้องเพียว น้องเพียวบอกว่าตอนนี้สภาพร่างกายเต็มร้อยแล้วก็พร้อมที่จะลงสนาม พร้อมที่จะสู้ในทุกแมตช์การแข่งขันเลยค่ะ แหมถ้านักกีฬาบอกมาขนาดนี้นะคะ เราก็ต้องไปเชียร์สิคะ กองเชียร์อย่างเราจะช้าอยู่ใยใช่ไหมคะ ถ้าใครไม่สะดวกไปเชียร์ที่สนามนะคะ ก็สามารถเชียร์ได้ที่บ้านนะคะ เปิดช่อง 7 เลยค่ะ ช่อง 7 HD ช่องหมายเลข 35 เวลา 2 ทุ่มครึ่งนะคะ เชียร์สาวไทยกันได้เลย หรือใครไม่สะดวกดูผ่านทางทีวีนะคะ ก็โหลดแอปพลิเคชัน bugaboo.tv มาดูก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของน้องเพียวกับโค้ชด่วนกันดีกว่านะคะ วันนี้รายการ Volley Crazy มีคลิปสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับคำสัมภาษณ์ของโค้ชด่วนแล้วก็น้องเพียวอัชราพรคงยศมาฝากด้วยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปชมคลิปสัมภาษณ์นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ และเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีความคิดเห็นยังไงนะคะ เกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของโค้ชแล้วก็นักกีฬาของเรานะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยใต้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ แต่ขอให้คอมเมนต์อย่างสุภาพแล้วก็มีสตินะคะ ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวเราจะโดน YouTube บล็อกได้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของโค้ชด่วน แล้วก็ของน้องเพียวอัชราพรคงยศกันเลยค่ะ ถึงเรื่องความพร้อมของทีมเราก่อนที่จะลงสนามเจอกับทีมเนเธอร์แลนด์ค่ะ เราไปฟังกันเลยค่ะ
เป็นการรวมกันนะครับเข้าระบบวันแรกก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ เพราะว่าอย่างวันนี้นะครับก็ได้รับความช่วยเหลือนะครับ จากฝ่ายวิทยาศาสตร์ของการกีฬาแห่งประเทศไทยในเรื่องของการมาฟื้นฟูนะครับ สภาพร่างกายให้กับนักกีฬาที่โรงแรมเลยนะครับ ส่วนเรื่องของการฝึกซ้อมเองเนี่ยนักกีฬาเขาก็ลงตัวมากขึ้นนะครับ ก็ดูแล้วเรื่องของร่างกาย กลับมาได้ดีขึ้นนะครับ ก็คงต้องเตรียมกันต่อนะครับ เพื่อจะต่อสู้ในสนามนี้ครับ
ค่ะก็เข้าสู่ระบบวันแรกของเราแล้วนะคะ คือตอนนี้ทุกคนก็แบบพยายามโฟกัสตัวเอง พยายามโฟกัสทีมกันมากขึ้น พยายามแก้ไขข้อบกพร่องของทีมมากขึ้นค่ะ เพราะว่ามันก็ใกล้เวลาแข่งมากขึ้นทุกๆวันแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้หนูมองว่าแบบสภาพ ทีมความร่างกาย เราแบบเต็มร้อยมากๆค่ะ พร้อมที่จะต่อสู้ในแมตช์ที่ใกล้จะถึงนี้แล้วค่ะ
อยากฝากอะไรถึงแฟนๆนะคะเพราะว่ามีคนต้อนรับเยอะเลยตอนซ้อมตอนอะไร
เฮ้ย ใช่ก็ หนูรู้สึกว่ามันเป็นแมตช์ที่ทุกคนรอคอยเลยเพราะว่าแบบเราไม่ได้มาแข่งที่ไทยนานมากแล้วทุกคนอ่ะก็คือมันไม่ได้มีแค่ทีมไทยทีมเดียวค่ะมันแบบ หลายๆประเทศมาตั้งแบบ7ประเทศแหน่อย่างเงี้ยแบบอาจจะแบบ FC ทีมนั่นทีมนู่นทีมนี่พวกเราไม่งอนค่ะพวกเราเข้าใจค่ะเดี๋ยวพวกเราจะบอกว่างอนที่แบบเขามาเฝ้าทีมบราซิลอะไรอย่างเงี้ยพวกหนูรู้นะคะแต่พวกหนูไม่งอนค่ะไม่งอนเข้าใจค่ะก็แบบก็ดีใจที่ทุกคนแบบ เขาเรียกว่าให้ความสนใจให้การต้อนรับทั้งทีมไทยเราเองแล้วก็ทีมต่างประเทศทีมเพื่อนบ้านทีมเพื่อนอื่นประเทศอื่นๆด้วยค่ะก็ดีใจค่ะก็อยากทุกคนมาเชียร์ที่สนามกันเยอะๆหรือไม่ก็ถ้าเกิดใครไม่มีบัตรก็ดูออนไลน์ได้ค่ะเพราะว่าแบบยังไงก็เหมือนกันค่ะเราก็เชียร์ไปด้วยกันได้ค่ะ